ค่ะกลับมาชั่วโมงที่ เก้า เนาะเดี๋ยวชั่วโมงเนี้ยครูจะเฉลยงานจากชั่วโมงที่ แปด ก่อน เนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะของแนวข้อสอบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะขอเฉลยไปเลยแล้วกันเนาะอ่ะ อันนี้เขียนมาแล้วเพื่อความรวดเร็วในการในการเฉลยของครูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพูดอีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะว่ามันมีที่มายังไง คือข้อ สอง นะจ๊ะ เริ่มไล่ตั้งแต่ข้อ สอง หน้า ยี่สิบแปด เลยนะคะ ให้ฟังก์ชัน f เล็กเป็น fx หนึ่ง อัน ให้ฟังก์ชัน gx มา หนึ่ง กันอีก หนึ่ง อัน โดยสังเกตว่าทั้ง f และ g เนี่ยอยู่ในรูปตัวแปรต้นคือ x เหมือนกัน และโจทย์ก็บอกมาว่าฟังก์ชัน f ใหญ่เกิดจากเอาฟังก์ชัน f เล็กกับ g มา composite กันนะคะ โจทย์ถามหา f ใหญ่ diff และแทนด้วย หนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยครูแต่งโจทย์เพิ่มมาเอง ครูไม่ได้คำนวณดูว่ามันเลขมันไม่ลงตัวนะข้อเนี้ย แต่ก็สั่งไปแล้วก็เอาตามแบบนี้เลย คอนเซปต์ของเราหาฟังก์ชัน f(x ก่อนก็ได้ f ใหญ่ก่อนก็ได้ โดยเอา f เล็กกับ gx มา composite กัน ซึ่งครั้งที่แล้วเรา composite ให้แล้วด้วย composite เสร็จแล้วมีค่าเท่ากับ root สามเอ็กซ์ ลบหนึ่งหาร สามเอ็กซ์ นี่คือวิธีแรกที่ครั้งที่แล้วที่ครูบอก กับวิธีที่ สอง ให้นักเรียนใช้วิธีสูตรใช้สูตร diff ฟังก์ชันประกอบ ซึ่ง f ใหญ่ diff เนี่ยมันเกิดจากมีค่าเท่ากับ diff นอกคือฟังก์ชัน f(x คูณกับ diff ไส้ gx ซึ่งเรามองแล้วอะค่ะ การ composite ก่อนแล้วมา diff จะง่ายกว่านักเรียนใช้สูตร เพราะถ้านักเรียนใช้สูตร นักเรียนจะต้องหาฟังก์ชัน gx มา diff diff เสร็จแทน ส่วนก้อนนี้เอาฟังก์ชัน f เล็กมา diff diff เสร็จ ให้แทนด้วย gx ก่อนด้วยนะ แล้วแล้วค่อยเอาสองฟังก์ชันนี้มาคูณกัน เพราะฉะนั้นครูว่าใช้วิธีแรกง่ายกว่า นั้นครูเฉลยวิธีแรกนะ แต่ถ้าใครทำวิธีที่ สอง มาโดยใช้สูตรน่ะ ก็ได้คำตอบเท่ากันค่ะ เดี๋ยวเช็คคำตอบเอาแล้วกันเนาะ อ่ะ วิธีแรกก็คือเอาฟังก์ชันมา composite โดยใช้ความรู้ม .สี่ นะ f ใหญ่เกิดจาก f เล็กคูณกับ gx หา gx มาโจทย์บอกมามันคือค่า root x ลบหนึ่งเสร็จแล้วก็แทนด้วยฟังก์ชัน f เล็ก ฟังก์ชัน f เล็กคือเกิดจากเอา x หารด้วย x กำลังสอง เพราะฉะนั้นแทนลงไปมันก็จะกลายเป็น root สามเอ็กซ์ ลบหนึ่งหารด้วย root สามเอ็กซ์ ลบหนึ่งกำลังสอง ซึ่งตัวล่างยกกำลังสอง root ยกกำลังสอง root หาย นักเรียนจะเหลือแค่ สามเอ็กซ์ ลบหนึ่งแล้วมันมีบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งหมดไปเราจะเหลือ สามเอ็กซ์ จากตัวนี้นะ composite มาแล้ว พอ composite มาแล้วเอามา diff ลูก เราสังเกตว่าฟังก์ชันตัวเนี้ย ที่ composite ไว้อยู่ในรูปของการหาร เราก็ใช้สูตร diff ผลหารคือล่าง diff บน ลบบน diff ล่าง ส่วนด้วยล่างกำลังสอง ถ้าใครไม่อยากเขียนส่วนล่างกำลังสอง อาจจะเขียนอยู่ในรูปการคูณด้วย หนึ่ง ส่วนล่างยกกำลังสองก็ได้ ความหมายเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหาค่าที่ได้จากการ diff เราพบว่า สาม เอ็กซ์ ตัวนี้ไม่โดน diff ดึงมาเลย นักเรียนจะต้องมีหน้าที่ diff ก้อนนี้ก่อน ซึ่งก้อนนี้ค่ะ เราพบว่า สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ตัวนี้มันเป็นไส้ในยัง diff เลยไม่ได้ นักเรียนจะ diff ก็ต่อเมื่อกำจัด หนึ่งส่วนสอง ก่อน ก็คือตบ หนึ่งส่วนสอง มาข้างหน้า ตัวมันเองลดไป หนึ่ง เดี๋ยวครูแอบ diff ข้างบนให้ดูดีกว่า diff สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง กำลังสองเนาะ diff สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง กำลัง หนึ่งส่วนสอง diff ก้อนนี้ให้ตบ หนึ่งส่วนสอง มาข้างหน้า ตัวมันเองลดไป หนึ่ง ก็คือลบไป สองส่วนสอง มีอยู่ หนึ่งส่วนสอง ลบ สองส่วนสอง ก็ได้ ลบ หนึ่งส่วนสอง แล้วอย่าลืมคูณด้วย diff ไส้ diff แจกเข้าไป diff สาม เอ็กซ์ ได้ สาม diff หนึ่ง ได้ ศูนย์ เพราะฉะนั้นได้ก้อนนี้ จัดรูปให้สวย ตัวบนเราจะเหลือ สาม ตัวเดียวนะ ส่วนก้อนที่ติดลบ หนึ่งส่วนสอง ให้ย้ายมาอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นข้างล่างมันก็จะมี สอง คูณกับ สาม เอ็กซ์ ลบ หนึ่ง กำลัง หนึ่งส่วนสอง ก็เปลี่ยนเป็นรูทก็ได้ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น diff diff ก้อนตัวนี้ มันก็จะมีค่าเท่ากับ สามส่วนสอง คูณกับรูท สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง แล้วก็ลบรูท สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ไม่โดน diff ดึงมาเลย diff สาม เอ็กซ์ ก็ได้ สาม ส่วนล่างกำลังสองก็คือ สาม เอ็กซ์ คูณ สาม เอ็กซ์ ก็กลายเป็น เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง ส่วนล่างกำลังสอง จบแล้ว diff พอ diff เสร็จ ในนี้เมื่อครั้งที่แล้วครูแต่งโจทย์ให้ x เป็น หนึ่ง เพราะว่าไม่อยากมานั่งจัดรูปให้สวยนะลูก แต่ว่าครูลืมคิดไปว่าเลขมันไม่ลงตัว ก็เฉลยแบบเลขไม่ลงตัวแล้วกันเนาะ เห็น x ที่ไหนให้แทนด้วย หนึ่ง ลูก ก็แรกแทนที่ หนึ่ง สามคูณหนึ่งได้ สาม สามไปคูณสามกลายเป็น เก้า เก้า นะ ส่วนตัวนี้ สามคูณหนึ่งได้ สาม ลบหนึ่งเหลือ สอง ก็เหลือรูทสอง ถอดรูทไม่ได้ เพราะฉะนั้นก้อนหน้ามันจะกลายเป็น เก้าส่วนสอง คูณด้วยรูทสอง ลบด้วย ตัวนี้แทน x ด้วย หนึ่ง ได้รูทสอง มันก็จะกลายเป็น สาม รูทสอง ส่วนด้วยล่างกำลังสอง ล่างก็คือแทน x ด้วย หนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้ หนึ่งคูณเก้าก็ได้ เก้า หรือจะคูณด้วย หนึ่งส่วนเก้าก็ได้ เห็นปะ ไม่ลงตัว เสร็จแล้วแจกคูณมันเข้าไปหน่อยลูก อันนี้แจกคูณเข้าไป มันก็คือ เก้า ตัด เก้า หมด เพราะฉะนั้นเราจะเหลือ หนึ่งส่วนสอง รูทสอง ลบด้วย ก้อนนี้กับก้อนนี้คูณกัน มันจะกลายเป็น สามคูณเก้า สามตัดกับเก้าได้ สาม เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น รูทสองส่วนสาม ใครได้แค่นี้ครูก็ให้แล้วจ้ะ เพราะครูตั้งเลขเองที่มันไม่ลงตัว หรือถ้าใครไปต่อจากจับคูณไขว้ จับมันคูณไขว้ขึ้นมาก็กลายเป็นสามลบสองรูทสองคูณสองรูทสองคูณสองรูทสองมันก็จะกลายเป็นสองรูทสองคูณรูทสอง สองอ่ามันก็จะกลายเป็นอ่ะตัวนี้กับตัวนี้คูณกันนะ เดี๋ยวก่อนนะครูต้องการแบบลบ คูณไขว้สามคูณหนึ่งได้สามลบด้วยก้อนนี้คูณกัน มันจะกลายเป็นรูทสองคูณรูทสองได้สอง สองคูณสองเป็นสี่มันก็จะได้เป็นสามลบสี่ส่วนด้วย จับก้อนล่างคูณกันสามคูณสองเป็นหกก็จะได้หกรูทสองเพราะฉะนั้นสามลบสี่ก็ได้ลบหนึ่งส่วนหกรูทสองก็ได้ เป็นก้อนนี้ก็ได้ โอเคเนาะอ่าโอเค ต่อไปข้อสามเลยนะคะ ข้อสาม ข้อสามนี่ง่ายมาก โจทย์ให้ฟังก์ชัน f ใหญ่มาอยู่ในรูป composite แล้วถามหา f ใหญ่ diff และแทนด้วยสอง เราก็ step แรกเอา f ใหญ่มา diff เลย ก็ diff ฟังก์ชันนอกคือ f คูณกับ diff ไส้คือฟังก์ชัน g เสร็จแล้วแทน x ด้วยสอง เห็น x ที่ไหนให้แทนด้วยสองไป พอแทนเสร็จเราก็ดูค่าที่โจทย์ให้มา มันตัวนี้มันจะกลายเป็น g สองก่อน ทำในวงเล็บก่อนนะลูก ทำจาก อันนี้มันมีวงเล็บเราก็ต้องทำในวงเล็บก่อน ซึ่ง g สองเนี่ยโจทย์บอกมีค่าเป็นสี่ มันก็เลยลดรูปกลายเป็น f prime สี่ และ f prime สี่โจทย์บอกมามันก็มีค่าเป็นเก้า ส่วน g prime สองตัวนี้โจทย์บอกมีค่าเป็นห้า เพราะฉะนั้นตอบเก้าคูณห้าได้สี่สิบห้าค่ะ อันนี้ข้อนี้ต้องเก็บไว้เลยนะ มี มีนี่รีบทำเลย ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่ ข้อสี่ทำคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยลูก โจทย์ให้ f ใหญ่มาเอามา diff ก็เกิดจากฟังก์ชัน diff ตัวนอกคือ f เล็ก อยู่ในรูป gx นะ ไม่ใช่อยู่ในรูปของ x เฉยๆนะ คูณกับ diff ไส้คือฟังก์ชัน g นะลูก เสร็จแล้วแทน x ด้วยสอง เห็น x ที่ไหนให้แทนด้วยสอง สองไป แล้วเราก็จะพบว่าตรงนี้มันเป็น g สองก่อน g สองโจทย์บอกมามีค่าเป็นสาม มันก็เลยลดรูปกลายเป็น f prime สาม แต่ f prime สามโจทย์ไม่ได้ให้มาเลย แต่โจทย์ยังใจดีให้ f เล็กมา เพราะฉะนั้นเราก็เอา f เล็กเนี่ยมา diff มา diff ซึ่งเราสังเกตว่าฟังก์ชัน f เล็กเนี่ยมันมี x สองตัว ก็คือ gx กับ x มันหารอยู่ ก็ใช้สูตรล่าง diff บน ลบบน diff ล่าง ส่วนด้วยล่างกำลังสอง ไม่งงนะ ล่างคือ x diff บน บนเป็นเป็นฟังก์ชัน g ก็เป็น g prime x ลบด้วยบนคือ gx ดึงมาเลย diff ล่าง diff ล่างคือ d diff x ลูก dx by dx ได้หนึ่ง แล้วส่วนด้วยล่างยกกำลังสอง เสร็จแล้วเราต้องการ f prime สาม ใช่ไหมลูก เห็น x ก็แทนด้วยสาม g prime สาม g สาม ตัวนี้ก็เป็นสาม แล้ว g prime สาม โจทย์บอกมามีค่าเป็นแปด g สาม โจทย์บอกมามีค่าเป็นสอง คำนวณออกมาแล้วได้ยี่สิบสองส่วนเก้า พอได้ยี่สิบสองส่วนเก้า เอากลับไปแทนที่ที่เราต้องการหา แล้วก็คูณด้วยเก้า เก้ากับเก้าตัด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบยี่สิบสองจ้ะ ตรวจถูกเลย ต่อไปข้อห้า ข้อห้านี่ก็แนวข้อสอบเหมือนกัน มีเปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะ ข้อห้าเนี่ย โจทย์เนี่ย มองโจทย์ก่อน โจทย์ให้ฟังก์ชัน x มา อยู่ในรูปตัวแปร t ให้ฟังก์ชัน p มาอยู่ในรูปตัวแปร x นะลูก คำถามแรกถาม dx by dt dx by dt ซึ่งโจทย์ให้ x มา ฟังก์ชันของ x เนี่ยลูก มีค่าเท่ากับ สามร้อย t กำลังสอง หารด้วย หนึ่ง บวก t กำลังสองแล้ว เทียบ อ้าว ครูเขียนผิด มันเป็นการดิฟเทียบ t ดิฟเทียบ t โจทย์ต้องการดิฟเทียบ t เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตนะ สังเกตก้อนแรก dx by dt อะค่ะ ตัวนี้อยู่ในรูป t อยู่แล้ว แล้วดิฟเทียบ t เพราะฉะนั้นหลุดแน่นอน ใช้สูตรเลย ซึ่งดิฟเทียบ t เราก็มอง t t เรามีสองก้อนบนกับล่างหารกันอยู่ ก็ใช้สูตรล่างดิฟตัวบน ซึ่งบนดิฟตัวนี้ลูกเตะสองมาก่อน เจอสามเป็นหกร้อย t ลดเป็นหนึ่งได้หกร้อย t ลบด้วยตัวบนดิฟตัวล่าง ครูดิฟเลยนะ ดิฟตัวล่าง ดิฟหนึ่งได้ศูนย์ ดิฟ t กำลังสองได้ สอง t แล้วส่วนด้วยล่างกำลังสอง และเราก็คำนวณเลยลูก อันนี้แจกเข้าไปได้หกร้อย t อันนี้แจกเข้าไปกลายเป็นหกร้อย t กำลังสาม ลบตัวนี้คูณกันหกร้อย t กำลังสาม มันก็เลยตัดตัวนี้ เราก็เหลือตัวหน้าคือหกร้อย t ส่วนด้วยล่างกำลังสองอยู่ในรูปตัวแปร t ตอบคำถามแรก ต่อไปคำถามที่สอง หา dp by dx ครูเปลี่ยนเป็น x นะ เพราะฉะนั้น diff p เทียบ x แล้วโจทย์ให้ฟังก์ชัน p มาแล้วมีค่าเท่ากับสอง root x ลบยี่สิบ ซึ่งมันดิฟเทียบ x อยู่แล้ว ยังไงก็หลุด อ่ะ ดิฟ x เปลี่ยนเป็น ดิฟ root x เปลี่ยนเป็น x กำลังหนึ่งส่วนสองนะลูก เพราะฉะนั้น สอง เป็นค่าคงที่ตัวหน้านักเรียนดึงออกมาเลย ดิฟ x กำลังหนึ่งส่วนสอง ตบหนึ่งส่วนสองมาข้างหน้า ตัวมันเองลดไปหนึ่ง เหลือลบหนึ่งส่วนสอง จัดรูปให้สวย สองกับสองตัด เลขยกกำลังติดลบ ย้ายมาอยู่ข้างล่าง เปลี่ยนเป็น root เพราะฉะนั้นได้หนึ่งส่วน root x คำถามที่สอง ถูกติ๊กถูกลูก ต่อไปข้อสอง ข้อสองเนี่ยเขาต้องการ diff p เทียบ t นักเรียนมาย้ำอีกหนึ่งรอบนะ ปกติ p เนี่ยมันอยู่ในรูปของตัวแปร x แต่โจทย์ต้องการ diff p เทียบ t ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาแอบมองส่วนประกอบว่า p เนี่ยมันอยู่ในรูปของ x แต่ x เนี่ยจ้ะมันอยู่ในรูปของ t เพราะฉะนั้น x อยู่ในรูปของ t อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากดิฟตามกฎลูกโซ่ เราก็ดิฟ p เทียบ x ก่อน และเราก็คูณด้วย dx by dt เราก็จะได้รูปตัวแปร dp by dt ได้ โอเคไหมลูก เพราะฉะนั้นจากสูตรตัวนี้ dp by dt มันก็คือตัวนี้ ซึ่งเราหามาแล้ว dp by dx อันแรก วิมาบ้านครูหอน ฟังไปหน่อยนะ เสียงแทรก ขี้เกียจปิดคลิป อ่ะ dp by dx เราหามาแล้วได้ หนึ่ง ส่วน root x เอามาใส่ ส่วน dx by dt เราหามาแล้วได้ หกร้อย t เอามาใส่ โอเคนะคะ แล้วเสร็จแล้วมีขอบเขต t มีค่าเท่ากับ สอง หมายความว่าให้แทนตัวแปร t ด้วย สอง แต่เผอิญนักเรียนมาสังเกตตัวที่เราดิฟตัวเนี้ยมันอยู่ในรูปตัวแปร x ถ้าเจอกรณีแบบนี้นักเรียนจะต้องแปลง x ให้กลายเป็น t ซึ่งวิธีแปลงไม่ยากเลย เพราะโจทย์ให้มาแล้วว่า x มีค่าเท่ากับ สามร้อย t กำลังสองส่วนหนึ่งบวก t กำลังสอง เพราะฉะนั้นเห็น x ให้ใช้แทนด้วยก้อนนี้เลย เพราะฉะนั้นครูเห็น x ครูก็เลยแทนด้วยก้อนนี้ไปที่โจทย์บอกมันค่าเท่ากัน อ่า เพราะฉะนั้นแปลง x ให้กลายเป็น t ทุกอันอยู่ในรูป t และเห็น t ที่ไหนให้แทนด้วย สอง ให้หมดเลยลูก เราก็คำนวณเลย สองกำลังสองได้สี่ สี่ สาม สิบสอง กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย ส่วนตัวล่าง สองกำลังสองได้สี่บวกหนึ่งเป็นห้า กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย หารห้า แล้วถอดรูท ครูถอดออกมาแล้ว ครูได้สี่รูทสิบห้า โอเคนะ ส่วนตัวนี้แทน t ด้วยสอง กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้เมื่อกี้เราคำนวณแล้วได้ห้า ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้า เอา หนึ่งพันสองร้อย หารยี่สิบห้า ได้ออกมาเป็นสี่สิบแปด เสร็จแล้ว สี่กับสี่สิบแปด ตัดกันได้ ได้สิบสอง เพราะฉะนั้นได้สิบสองส่วนรูทสิบห้า ตอนตอบ ใครตอบตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่รูทไม่นิยมเป็นตัวตอบเนาะ ทำตัวนี้เท่ากัน หมายถึง สิบสอง ส่วนรูทสิบห้า ใช่ไหมลูก นักเรียนก็เอารูทสิบห้า คูณทั้งเศษและส่วน อ่ะ มันก็จะกลายเป็น สิบสอง รูทสิบห้า ส่วนด้วยรูทสิบห้า คูณรูทสิบห้า ได้ สิบห้า เอาแม่สามตัด สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า จึงตอบ สี่ รูทสิบห้า ส่วนห้า จบค่ะ งานที่ครูให้ไปครั้งที่แล้ว โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรื่องใหม่กัน แต่แอบเห็นข้อสุดท้ายมันน่าทำมากเลย ขอทำแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะ โจทย์บอกว่าให้จำนวนแบคทีเรียที่พบในชั่วโมง t นะคะ จำนวนแบคทีเรียมีหน่วยเป็นเซลล์ ก็คือนี่แหละหาได้จากสมการ n n ก็คือจำนวนแบคทีเรีย อยู่ในรูปของเวลาเป็นชั่วโมง จงหา dn by dt โอ้โห ง่ายจังเลยอ่ะ dn by dt เพราะฉะนั้นดิฟตัวแปร n n ก็คือโจทย์บอกมามีค่าเท่ากับ t บวกสิบยกกำลังห้าอ่ะ diff ห้ากำจัดก่อนเตะลงมาตัวมันเอง ลดไปหนึ่งเหลือสี่คูณกับ diff ไส้ลูกไส้ใน t มันมี diff t by dt diff t by dt แจกเข้าไปได้หนึ่ง diff สิบได้ศูนย์เพราะฉะนั้นคูณหนึ่งครูไม่คูณแล้วกัน เพราะว่าเลขยกกำลังก็เป็นบวกแล้วอ่าเพราะฉะนั้นจบแล้ว สิ่งที่ยากคืออธิบายความหมาย วิธีการอธิบายความหมายเนี่ยลูกหนูก็แค่อธิบายย้อนกลับไปเลย เราพบว่ากระบวนการ diff เนี่ย diff มันคือการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ n n นี่ก็คือจำนวนแบคทีเรียจำนวนแบคทีเรียที่เปลี่ยนไปในชั่วโมง t ซึ่งเราหามาแล้วเราได้ชั่วโมงที่เปลี่ยนไปอย่างนี้ใช่ไหมลูก แต่เราพบว่า t เนี่ยมันเป็นชั่วโมง ซึ่งชั่วโมงอ่ะมันจะมีค่าเป็นบวกเสมอ เพราะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงชั่วโมงไม่มีการติดลบ เพราะฉะนั้น t จะมีค่าเป็นบวก มันถ้าตัวนี้เป็นบวก ค่าเป็นบวกไปบวกสิบแล้วยกกำลังสี่แสดงว่าค่า diff ตัวนี้ยังไงมันก็จะมีค่าเป็นบวก หรือมากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอ เพราะฉะนั้นจะพบว่าจำนวนแบคทีเรียค่ะ ค่า n เนี่ยจำนวนแบคทีเรียเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันจะมีค่ามากขึ้นเพราะมันเป็นบวก ซึ่งอยู่ในรูปของเวลายกกำลังสี่โอเคนะ ไม่งงนะวิธีอธิบายความหมาย จบสมบูรณ์แบบเฉลยเรียบร้อยนะคะ หน้ายี่สิบแปดหน้ายี่สิบเก้าครูพูดเร็วไปนักเรียนแคปแล้วก็ส่งมาบอกครูได้ หรือถามครูเป็นการส่วนตัวได้นะคะ อย่าลืมตรวจใส่ชีตตัวเองนะ เน้นนะที่ครูเฉลยละเอียดเพราะเป็นแนวข้อสอบนะจ๊ะอ่าต่อไปเรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้ายเรียนหนึ่งคาบก็พอ เพราะว่ามันง่ายมากนะคะ เรื่องอนุพันธ์อันดับสูงคำว่าอนุพันธ์อันดับสูงเนี่ยค่ะ หมายความว่าเราสามารถหาค่าที่ได้จากการหาอนุพันธ์มาแล้ว หรือ diff มาแล้วเนี่ยค่ะ เราสามารถมา diff ต่อไปเรื่อยๆ ปกติปกติถ้าเรามีฟังก์ชัน y เท่ากับ fx และครูบอกนักเรียนว่าจงหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน เราก็คิดเลยหา y prime หา f prime x ก็ได้ หรือจะหา dy by dx ก็ได้ อันนี้คือสัญลักษณ์ที่ใช้ ซึ่งพวกนี้ค่ะ ถ้าเรียกให้ละเอียดเราเรียกว่าอนุพันธ์ของฟังก์ชันอันดับที่หนึ่งอ่าถ้าเราใส่ออเดอร์เข้าไปเขาจะอยู่ออเดอร์ที่หนึ่งคือ diff ครั้งแรกเราจะเรียกว่าเป็นอันดับที่หนึ่งและเราสามารถเอาค่าที่ได้จากการ diff ครั้งที่หนึ่งนะคะค่าที่ได้มาแล้วเนี่ยมา diff ต่อไปได้อีกเราจะเรียกค่าที่เอาอันดับหนึ่งมา diff ว่าอนุพันธ์อันดับที่สองออเดอร์ที่สองนะคะ เรามีภาษาสัญลักษณ์ที่ใช้แทนอันดับสอง ถ้าอยากเป็นอันดับสอง เราอาจจะเป็น y prime prime หรือเป็น f prime prime x หรือจะเป็นเขียน d ถ้าเขียนเป็น dy by dx เราจะใช้เลขสองเป็นอันดับ ส่วนด้วย dx กำลังสอง สองจะไว้ปลาย สังเกตนะ ถ้าเขียนแบบ dy by dx ถ้าเป็นอันดับสอง อันดับสาม อันดับสี่ คือเป็นอันดับสองเป็นต้นไป เราจะใส่เลขกำกับตรงกลางกับตัวท้าย นี่เรียกว่าอนุพันธ์อันดับที่สอง อนุพันธ์อันดับที่สอง โอเคนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครถามว่าอนุพันธ์อันดับที่สองมีค่าเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับเอาอันดับหนึ่งมาดิฟต่ออีกหนึ่งครั้ง โอเคนะคะ ต่อไปถ้านักเรียนมีอันดับสอง นักเรียนก็สามารถดิฟต่อได้อีก มีอันดับสามก็ดิฟต่อได้อีก โดยจะเอาอันดับก่อนหน้ามาดิฟต่อ หมายความว่าถ้านักเรียนต้องการหาอันดับสาม นักเรียนก็เอาอันดับสองมาดิฟ เราก็จะได้ f prime prime ขีดสามขีดหรือ dy by dx แต่ตั้งแต่อันดับสี่เป็นต้นไปอะค่ะ รอยขีดเราจะไม่ได้ใช้รอยแล้ว เราจะใส่เป็นวงเล็บแล้วใส่เป็นออเดอร์อันดับสี่ ซึ่งอนุพันธ์อันดับสี่เกิดจากการเอาดิฟอันดับสาม เขียนยังไงดีอะอ่ะ y อ่ะเอาโอ้ย อันดับสี่นะ เกิดจากการดิฟอนุพันธ์อันดับสาม ส่วนอันดับห้าก็เกิดจากการเอาอันดับสี่มาดิฟ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนต้องการหาอนุพันธ์อันดับสี่ ครูถามนักเรียนว่าเราต้องดิฟกี่ครั้ง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็ดิฟทั้งหมดสี่ครั้งใช่ไหมลูก เพราะว่าจาก y เท่ากับ fx นี่ยังไม่โดนดิฟ หาอันดับหนึ่ง ดิฟครั้งที่หนึ่ง หาอันดับสอง ดิฟครั้ง เอาอันดับสองมาดิฟได้อันดับสาม และกว่าจะได้อันดับสี่ก็ดิฟอีกหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้อันดับสี่ก็มีออเดอร์ไปทั้งหมดสี่ครั้ง หรือดิฟทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ โดยอันดับสี่เกิดจากเอาอันดับสามมาดิฟถึงได้อันดับสี่ แต่การที่จะได้อันดับสามก็ต้องมาจากอันดับสอง การได้อันดับสองก็ต้องมาจากอันดับหนึ่ง มันจะต้องเรียงเป็นออเดอร์มานะจ๊ะ ไม่สามารถที่จะแบบพาร์ทนะ จากบางคนถามครู y เท่ากับ fx เนี่ยค่ะ หนูไม่เรียงออเดอร์ หนูพาร์ทมาอันดับสี่เลยได้ไหม ไม่ได้ ไม่งั้นเขาจะเรียกเป็นอันดับหรอ โอเคนะ เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่า ถ้าเราต้องการหาอนุพันธ์อันดับ n อันดับ n ก็เกิดจากการดิฟอันดับที่เท่าไหร่ลูก อันดับที่ n ลบหนึ่ง ก็คืออันดับก่อนหน้าของมันอยู่หนึ่งครั้ง คือถ้าครูอยากได้อันดับเก้า ครูก็ต้องเอาอันดับแปดมาดิฟใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้อันดับ n ก็ต้องเอาอันดับที่น้อยกว่ามันอยู่หนึ่งมาดิฟ ถึงได้อันดับที่ n โอเค จบ อันนี้ไม่ยาก อันนี้ไม่ยาก อ้าวดูตัวอย่างลูก ตัวอย่างไม่มีแบบฝึกหัดเลย จงหาอนุพันธ์อันดับสอง อ่ะ อันนี้วิธีทำนะ เราต้องเรียงอันดับลูก เอาอันดับหนึ่ง f prime x ก็คือเอา fx มา diff นักเรียนสังเกตก้อนนี้อยู่ในรูปของการลบและการบวก เพราะฉะนั้น diff แจกได้เลย เพราะฉะนั้น diff ตัวหน้า diff ห้า x กำลังสอง ได้ สิบ x กำลังหนึ่ง ลบไว้เหมือนเดิม diff สี่ x ดึงสี่ออกมา มันก็จะกลายเป็น สี่ คูณกับ dx by dx ได้ หนึ่ง สี่คูณหนึ่ง บวก ตัวสุดท้าย diff สองได้ ศูนย์ ครูไม่ใส่เนาะ ต่อไป diff อันดับสอง ก็คือเอาอันดับหนึ่งมา diff สังเกตอันดับหนึ่งอยู่ในรูปของการลบ diff แจกได้ diff สิบ x ดึงค่าคงที่คือ สิบ ออกมา dx by dx ได้ หนึ่ง ก็ตอบ สิบ จบค่ะ โอเคนะ ไม่ยากเนาะ ข้อ สอง สาม สี่ ห้า อ่า ส่วนข้อ ห้า เนี่ย ครูแนะนำนะนักเรียน เนื่องจากว่ามันมีการ diff เป็นออเดอร์ สอง อันดับ ครูแนะนำให้นักเรียนแจกคูณดีกว่า ดีกว่าใช้สูตร มันก็จะกลายเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูปบวกลบ พอนักเรียนไป diff อันดับหนึ่งกับอันดับสอง มันจะง่าย ส่วนตัวนี้หารให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า มันจะกลายเป็น x หาร x บวก หนึ่ง ส่วน x x หาร x ได้ หนึ่ง หนึ่ง ส่วน x ย้ายเป็น x กำลังลบหนึ่ง เอาก้อนนี้ไป diff เป็นอันดับหนึ่งกับอันดับสอง ง่ายกว่า นะลูก อันนี้หาอันดับสาม ไม่ยาก ไม่ยาก อ่ะ ส่วนตัวอย่างที่สาม ตัวอย่างที่สามลูก นักเรียนดูสังเกตภาษาสัญลักษณ์ เขาเนี่ยต้องการ diff สามรอบและแทนด้วยสอง เพราะฉะนั้นจากอันเนี้ยนักเรียนต้องหา f prime x ให้ได้ก่อน อันดับหนึ่ง อันดับสอง เอาอันดับหนึ่งมา diff อันดับสาม ให้ได้ก่อน เสร็จแล้วค่อยอันดับสามได้เท่าไหร่ แล้วแทน x ด้วยสอง ถึงจะกลายเป็นคำตอบที่เราต้องการ โอเคนะคะ ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่ ดิฟสี่ครั้ง นักเรียนสังเกตนะ ฟังก์ชันตัวนี้มันหารอยู่ ถ้าพยายามจัดรูปมันขึ้นข้างบนไปได้ นักเรียนจะดิฟเป็นลำดับที่มันจะง่ายกว่า ก็แล้วก็หาอันดับสอง อันดับสาม อันดับสี่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการบ้านเรา สองหน้า ลูก หน้าที่เท่าไหร่อ่ะ หน้าหาย อ๋อ ครูแทรกหน้าเพิ่ม แทรกหน้าเพิ่ม อ่ะ สองหน้าสุดท้ายนะคะ แต่ครูขอแทรกโจทย์นิดนึงดีกว่า ในกรณีเป็นฟังก์ชันประกอบและอยากหาอนุพันธ์อันดับสองจะทำยังไง ขอแทรกตัวอย่างเพิ่มนะ เดี๋ยวจดแล้วถ่ายรูปส่งครูมาด้วยนะคะ ถ้าครูบอกว่าให้ y มีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ไม่เอา สาม เอ็กซ์ ดีกว่า เอา ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสี่ จงหา dy by dx อ่ะ แสดงว่าอันนี้ต้องการหาอนุพันธ์กี่อันลูก สองอันใช่ไหม ซึ่งสังเกตว่ามันยกกำลังสี่ด้วย เราจะมานั่งคูณกันสี่วงเล็บก็ไม่ไหวใช่ป่ะ ซึ่งเมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าเจอคูณคือเจอหารเนี่ย คูณให้เรียบร้อยหารให้เรียบร้อยให้เป็นบวกกับลบมันจะเร็ว แต่อันนี้คูณสี่รอบก็ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง diff เลยละกัน ใช้สูตร diff ฟังก์ชัน composite อ้าว dy by dx diff ก้อนแรกลูก diff ก้อนแรก กำจัดตัวนอกก่อนสี่ ตบสี่ลงมา ตัวมันเอง ลดไปหนึ่ง เหลือสาม แล้วอย่าลืม diff ไส้ diff ไส้ใน ซึ่งไส้ในคือก้อนนี้ diff ห้า เอ็กซ์ กำลังสองได้ สิบ เอ็กซ์ diff สองได้ศูนย์ ปล่อยไว้ ใช่ไหมลูก เสร็จแล้วเราต้องไปการ diff อันดับสอง d อันดับสอง ซึ่ง diff อันดับสองเนี่ยเกิดจากเอาอันดับหนึ่งมา diff ซึ่งเราสังเกตว่าก้อนที่เรา diff เนี่ยค่ะ มันมี x สองก้อน คูณกันอยู่ แล้วบางคนบอกเห็นค่าคงที่ นักเรียนจะ diff แบบปล่อยค่าคงที่ไว้เลยก็ได้ หรืออีกอันจัดรูปให้มองเป็นก้อนๆ ง่ายๆก็ได้ เอา สี่ กับ สิบ คูณกันได้เนาะ กลายเป็น สี่สิบ เอ็กซ์ ก้อนหนึ่ง คูณกับ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบสอง ทั้งหมดกำลังสาม ก้อนหนึ่ง เรามา diff ต่อ เราก็ต้องใช้สูตรว่าไงลูก มันมี x สองก้อน อ่า มีเสียงกระซิบ มีเสียงกระซิบ หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า เยี่ยมมากเลย เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นหน้า สี่สิบ เอ็กซ์ diff หลังลูก diff หลัง ครูขออนุญาต diff เลยนะ diff หลัง diff ก้อนเนี้ย ตบสามมาข้างหน้า ตัวมันเอง ลดเป็นหนึ่งเหลือสอง แล้วอย่าลืมไส้ลูก อย่าลืมเข้าไป diff ไส้ เราจะหยุดก็ต่อเมื่อถึงไส้นะ diff ไส้ในคือ diff ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบสอง มันก็จะได้เป็น สิบ เอ็กซ์ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ หน้า diff หลัง บวกหลัง หลังคือ ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง ลบสอง ทั้งหมดกำลังสาม diff หน้า diff หน้าคือ diff สี่สิบ เอ็กซ์ ก็ได้ สี่สิบ นะลูก ดึง สี่สิบ ออกมา dx by dx ได้หนึ่ง หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า จบแล้ว ก็แค่จัดรูปให้สวย ซึ่งข้อนี้เทคนิคการจัดรูปอันไหนมันยกกำลังหนึ่งเนี่ย จับคูณกันให้หมดเลย เพราะฉะนั้นก็ สี่คูณสาม สี่ สาม สิบสอง ร้อยยี่สิบ ไปคูณอีกสิบ กลายเป็น พันสองร้อย เนาะ พันสองร้อย x มีสองตัว ตัวนี้กับตัวนี้ก็ พันสองร้อย x กำลังสอง คูณกับ ห้า x กำลังสอง ลบสอง ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้อย่าไปยุ่งกับเขาแล้วกัน บวกกับ สี่สิบ คูณกับ ห้า x กำลังสอง ลบสอง ทั้งหมดกำลังสาม จบแล้ว อุ้ยแต่ที่จริงไปต่อได้อีกหน่อยเนาะ เพราะว่าตัวเนี้ย ก้อนเนี้ยมันกำลังสอง ก้อนเนี้ยมันกำลังสาม เราสามารถดึงตัวร่วมกำลังสองออกมาได้เนาะ มันก็จะกลายเป็น ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบสอง ดึงตัวร่วมกำลังสองออกมาแล้วกัน พอดึงออกมาวงเล็บแรกเราจะเหลือ หนึ่งพันสองร้อย x กำลังสอง วงเล็บหลังเราจะเหลือ สี่สิบ คูณกับ ห้า x กำลังสองลบสอง อีกหนึ่งอัน อุ๊ย ที่จริงไปต่อได้อีกแล้ว ห้า x กำลังสองลบสอง ทั้งหมดกำลังสอง ตัวเนี้ยแจก สี่สิบ เข้าไป ห้า สี่ ยี่สิบ ก็กลายเป็น ยี่สิบ x กำลัง ไม่ใช่ ยี่สิบ สิ ห้า สี่ ยี่สิบ มันจะกลายเป็น สองร้อย x กำลังสอง ไปบวกกับ หนึ่งพันสองร้อย x กำลังสอง ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย x กำลังสอง ครูคิดเลขผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพวกเรา ครูรีบ อันนี้โจทย์ครูแต่งขึ้นเองด้วย อ้าว แล้วก็แจก สี่สิบ ไปคูณสอง เริ่มเบลอแล้ว ไปคูณลบสอง มันจะกลายเป็น ลบแปดสิบ โอเค หยุดแค่นี้ พอละ อันนี้แต่งโจทย์ขึ้นมาเองลูก จะได้เห็นว่าในกรณีที่ถ้าพวกเราเจอฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของการคูณกันแล้วเป็นแบบคอมโพสิต แล้วไม่อยากมานั่งคูณกันนักเรียนก็ต้องระวังเรื่องดิฟไส้ดีๆ โอเค อันนี้เดี๋ยวหามุมจดแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูด้วยนะคะ พร้อมการบ้าน บ๊ายบายค่ะ